พยายามศึกษาธรรมะนะศึกษาให้ดี อย่าศึกษาทางโซเชียลอย่างเดียว ธรรมะเพี้ยนๆมากมายเหลือเกิน ถ่ายทอดกันออกไปเยอะแยะเลย สอนปริยัติเพี้ยนบ้างสอนปฏิบัติเพี้ยนบ้าง บางทีพวกสอนปฏิบัติเพี้ยนนี่ก็น่ากลัวนะ อันตรายกับคนที่เรียน คนสอนก็เป็นบ้าคนเรียนก็เป็นบ้าไปนะก็มีไม่ใช่ไม่มี ปริยัติเพี้ยนนี่ยิ่งหนักใหญ่นะ พระไตรปิฎกเสียหายไป เกิดสัทธรรมปฏิรูป ปฏิบัติผิดนั้นก็ผิดเฉพาะตัว ก็ถ้าไปสอนต่อก็ผิดต่อ แต่ปริยัติผิดแล้วเผยแพร่ออกไปเนี่ยคนทรงจำไว้ อันตราย ครูบาอาจารย์แต่ก่อนท่านจะระมัดระวังมากนะในการถ่ายทอดธรรมะ หรือวินัย ท่านละเอียดมากเลย เคยอ่านประวัติหลวงพ่อชา ตอนท่านหนุ่มๆนะ ท่านไปเจอพระผู้เฒ่าองค์หนึ่ง พระองค์นั้นผู้เฒ่านะท่านอยู่บนยอดเขา หลวงพ่อชา ไปขออยู่ด้วยก็อยู่เชิงเขา ต่างคนต่างก็ภาวนา แล้ววันหนึ่งพระผู้เฒ่าท่านบอก พระวินัยให้หลวงพ่อชาข้อหนึ่งนะ ข้ออะไรหลวงพ่อจำไม่ได้แล้ว แล้วบอกผิด พอตกกลางคืนนะท่านอยู่บนภูเขาแล้วท่านนึกได้ว่าเอ๊ะนี่ผิดนะ ท่านอุตส่าห์ลงจากเขามานะคนแก่ไต่ลงมา มาบอกหลวงพ่อชา ว่าผมบอกวินัยท่านผิดไปข้อหนึ่งนะ หลวงพ่อชาบอกไว้เช้าก่อนค่อยมาบอกก็ได้ทำไมต้องรีบลงมาบอกตอนนี้ ครูบาอาจารย์ลำบากนะเนี่ย ท่านบอกไม่ได้หรอก เกิดท่านตายไป ในคืนนี้ หลวงพ่อชาจำวินัยผิดไปข้อหนึ่งนะ พระศาสนาก็เสียหายนะเดี๋ยวจำไปแล้วไปสอนต่อผิดๆเลยนะ นี่เป็นเรื่องละเอียด เป็นความ อะไร ความดีความงามของครูบาอาจารย์รุ่นก่อนนะ สอนผิดก็ไม่อำนะสอนผิดก็ นึกได้ รีบมาแก้ไขไม่ยอมทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อะไร วางฟอร์มเดี๋ยวเสียหน้าอะไรไม่มีอย่างนั้น เนี่ยเขารักษาสืบทอดกันมานะ